สำหรับมือใหม่นะครับที่อยากเลี้ยงน้องปอมเนี่ยต้องเตรียมตัวยังไงบ้างและต้องทำความเข้าใจอะไรบ้างนะครับ
Na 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 na.
วันนี้เราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับปอมก่อนแล้วกันนะครับผมเพื่อทำความเข้าใจพื้นฐานนะครับสุนัขสายพันธุ์ปอมเนี่ยเพศผู้นะครับผมสวยกว่าเพศเมียโดยธรรมชาติเมื่อเทียบในเกรดเดียวกันนะครับต้องเทียบในเกรดเดียวกันด้วยนะธรรมชาติของตัวผู้เนี่ยจะขนสวยขนแน่นกว่าส่วนถ้าใครนะครับอยากจะมีจุดประสงค์อยากจะให้น้องมีลูกแน่นอนคุณจะต้องเลือกน้องผู้หญิงครับและการเลือกน้องผู้หญิงเนี่ยจากฟาร์ม Heropom ของเราไป อนาคตอยากกลับมาผสมกับพ่อพันธุ์ที่ฟาร์มพ่อพันธุ์หล่อๆแบบนี้ก็จะได้ลดค่าผสมลงไปอีก 50% ด้วยนะครับแต่ถ้าอย่างใครที่อยากจะเลี้ยงน้องผู้ชายก็ต้องเข้าใจธรรมชาติเรื่องการยกขาฉี่แต่สามารถฝึกได้ไหมฝึกได้ประมาณนึงนะครับอันนี้ต้องใช้คำนี้นะครับฝึกได้ประมาณนึงแต่ไม่ใช่ปัญหานะครับเพราะว่าสุนัขสายพันธุ์ปอมเมอเรเนียนเนี่ยการฉี่ของเขาน้อยมากเพราะเป็นสุนัขสายพันธุ์เล็กจะไม่ได้ฉี่เยอะนะครับผมแล้วก็ที่อุ้มอยู่นี้ก็คือน้องตัวผู้ทั้งสองคนเลยนะครับอีกอย่างตัวผู้สามารถเลี้ยงด้วยกันได้ด้วยนะครับหลายคนกังวลว่าอุ้ยเราจะเลี้ยงตัวผู้ด้วยกันได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยตัวผู้สามารถเลี้ยงด้วยกันได้นะครับผมเพศเมียนะครับกว่าจะสวยเต็มที่ก็อายุประมาณ3ขวบนะครับเพราะว่าตัวเมียเนี่ยเขาจะมีช่วงผัดขนเวลาเป็นเมนนะครับเวลาเป็นเมนก็จะผัดขนแล้วก็จะบางแต่การผัดขนของเขาจะไม่ได้ร่วงแบบว่าร่วงโกรนไปทั้งตัวนะครับคือหวีแล้วจะ หลุดออกมากับหวีติดมาที่หวีซึ่งจริงๆแล้วปัญหาของเรื่องขนในสุนัขสายพันธุ์ปอมกับชีวิตของคนเราเนี่ยผมมองว่าไม่ใช่ประเด็นหลักสำคัญเลยนะครับเพราะว่าแม้กระทั่งในความเชื่อที่แบบผิดๆนะครับว่าขนสุนัขสามารถเข้ารูจมูกได้อันนี้ไม่จริงนะครับส่วนถ้าใครกังวลเรื่องการเป็นภูมิแพ้ต่างๆนะครับคำว่าแพ้เนี่ยคุณต้องลองสัมผัสนะครับอันนี้แนะนำแบบนี้เช่นจับที่ขนแล้วผื่นขึ้นที่มือโอเคเนี่ยไม่แนะนำให้เลี้ยงแต่ถ้าคิดว่าแพ้แบบจามฮัดชิ่วอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องมาลองสัมผัสดูก่อนนะครับว่าแพ้จากอะไรแต่ส่วนใหญ่เนี่ยในเรื่องขนย้ำนะครับไม่สามารถเข้าจมูกไปได้นะครับเพราะฉะนั้นใครที่อยากเลี้ยงน้องปอมนะครับไม่ต้องกังวลเรื่องขนเลยนะครับเสน่ห์ของปอมมีเยอะมากหุ่นทรงการเดินจะไม่เหมือนสายพันธุ์อื่นนั่นคือความเป็นอมตะของปอมเมอเรเนียนนะครับผมใช้คำว่าสุนัขสายพันธุ์ปอมเมอเรเนียนเป็นสายพันธุ์ที่อมตะจริงๆในยุคทุกยุคทุกสมัยการเดินการโพสความเชิดไหล่สูงของเขาเดินเหมือนม้านั่นคือเสน่ห์ของสุนัขสายพันธุ์ปอมเมอเรเนียนมือใหม่อย่าง เราเนี่ยคนที่อยากจะเลี้ยงเนี่ยต้องเข้าใจธรรมชาติในตรงนี้นะครับผมเข้าใจความสวยงามนะครับผม ในสายพันธุ์ด้วยนะครับสายพันธุ์นี้ส่วนเรื่องอื่นๆใน detail อื่นๆนะครับจะบอกว่าที่ฟาร์ม Heropom ของเราเนี่ยมีการสอนการเลี้ยงด้วย 1 ชั่วโมงเลย หลังจากที่รับน้องแล้วนะครับเราจะมี training ให้ด้วย 1 ชั่วโมงเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลนะครับว่าจะต้องเลี้ยงดูยังไงให้ถูกวิธีเลี้ยงแล้วยากไหมจะบอกว่า 1 คนสามารถเลี้ยงน้องปอมได้ 20-40 ตัวได้เลยนะครับมันไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่เลยสุนัขสายพันธุ์เล็กแบบนี้พกพาง่ายขนฟูแบบนี้น่ารักแบบนี้ ขากลมๆแบบนี้เด็กๆก็เลี้ยงได้นะครับไม่ใช่แค่ผู้ใหญ่แล้วก็จะบอกว่าพื้นที่ในการเลี้ยงไม่ต้องใหญ่มากนะครับใช้พื้นที่แค่นิดหน่อยก็พอนะครับ
Na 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 na.
คำถามยอดฮิตเลยนะครับเลี้ยงน้องปอมนะครับ1ตัวนะครับหรือหลายตัวก็แล้วแต่นะต้องเตรียมอะไรบ้างนะครับสิ่งที่คุณจะต้องมีนะครับแน่นอนการเลี้ยงน้องปอมนะครับวัยที่เป็น 2-3 เดือนเนี่ยสุนัขยังเป็นสุนัข ในวัยเด็กเพราะฉะนั้นเขาจะเลียจะแทะนู่นนี่นั่นเป็นสิ่งที่จะต้องระวังมากๆดังนั้นสิ่งที่เราจะต้องมีเลยครับผม1ข้อครับผมขวดน้ำชามอาหารนะครับผมที่นอนนะถาดฉี่ของเล่นต่างๆและคอกจำเป็นต้องมีผ้ารองคอกนะครับนี่คือเซตของของทั้งหมดเลยนะครับที่เราทำมาไว้นะครับเพื่อต้อนรับสมาชิกใหม่น้องปอมตัวน้อยของเราแบบนี้นี่เองและที่ฟาร์ม Heropom ของเรานะครับมีอุปกรณ์ของใช้เหล่านี้ครบมากๆนะครับใครที่มาที่นี่รับน้องกลับบ้านพร้อมซื้ออุปกรณ์ไปได้เลยนอกจากอุปกรณ์ของใช้ต่างๆเหล่านี้แล้วนะครับถาดฉี่แผ่นซับฉี่อะไรต่างๆแล้วแชมพูสเปรย์หวีของใช้เช็ดหูเช็ดตาเช็ดคราบฉี่อะไรต่างๆที่นี่มีครบแม้กระทั่งอาหารนะครับผมคุณรับน้องจากที่ฟาร์ม Heropom นะครับคุณจะได้ส่วนลดอาหารอีก150 บาทนะครับผมสำหรับแบรนด์ Royal Canin นะครับก็สามารถมารับน้องพร้อมกับอุปกรณ์ของใช้ทุกอย่างกลับบ้านครบเซตได้เลยนอกนั้นเรายังสามารถสั่งซื้อของสินค้าเหล่านี้ออนไลน์ได้ด้วยนะครับในอุปกรณ์ของใช้ต่างๆนะครับหลังจากที่รับน้องไปแล้วอยากจะซื้ออะไรเพิ่มเติมก็สามารถสั่งซื้อได้เรามีเทคนิคหลายอย่างมากที่จะแนะนำนะครับอย่างเช่น วิธีการให้น้องนอนที่นอนนะครับโดยที่ไม่ไปนอนตรงถาดฉี่ต้องแก้ไขยังไงนะครับโดยเราจะมีนะครับผมช่องทางดูแลหลังการย้ายบ้านเนี่ยนะครับผ่านทางช่องทาง LINE @HeroCare นะครับเพื่อที่จะช่วยนะครับผมให้คำแนะนำนะครับเป็นโค้ชให้ตลอดเวลานะครับผมเพราะฉะนั้นมีอะไรให้ปรึกษาผ่านช่องทางนั้นสำหรับลูกค้า Heropom เท่านั้นนะครับและอุปกรณ์ของใช้ต่างๆเหล่านี้ครับผมคอกไซส์ประมาณนี้เมตร20คูณประมาณเมตรหนึ่งหรือเมตร20คูณ80 เซนก็สามารถเลี้ยงได้จนโตเลยนะครับเรามาดูกันว่าสำหรับพ่อพันธุ์ของเราเนี่ยไซส์โตแล้วสามารถอยู่ในคอกนี้ได้ไหมนี่เห็นไหมครับวางเข้าไปแบบนี้ได้เลยน้องสามารถอยู่ในนี้ได้อย่างสบายจนโตเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปเปลี่ยนคอกอะไรแล้วนะครับแต่สิ่งสำคัญเทคนิคเพิ่มเติมที่ต้องมีนะครับของเล่นแบบนี้ต้องมีให้น้องๆนะครับผมสำหรับวัย2เดือน3เดือนที่ย้ายบ้านฉี่โชว์เลยเห็นไหมครับมีถาดฉี่ให้แบบนี้น้องก็ขึ้นไปฉี่ นี่ครับผมของเล่นหลังนี้นะครับผมสำคัญมากๆเพราะว่าวัยนี้เป็นวัยที่ชอบกัดชอบแทะเราต้องมีของเล่นให้ดังนั้นทุกคนอย่าลืมนะครับกระดูกเทียมเล็กๆได้นะครับของเล่นที่เป็นแบบนี้ได้น้องไม่สามารถ <coughs> กัดรองเท้ากัดโซฟากัดเฟอร์นิเจอร์ได้นะครับคุณพ่อคุณแม่หลายท่านกังวลมากว่าเลี้ยงน้องปอมแล้วจะไปทำลายข้าวของในบ้านไหมปากเขาเล็กนิดเดียวขนาดเม็ดอาหารยังเล็กแบบเล็กมากๆนะครับถึงจะเคี้ยวได้เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะเลี้ยงสายพันธุ์นี้ไม่ต้องกังวลเรื่องการแทะ เฟอร์นิเจอร์พังรองเท้าขาดไม่ต้องนะครับพันธุ์นี้แค่ของเล่นแบบนี้นะครับเล่นได้จนโตกัดไม่ขาดอยู่แล้วนะครับ เห็นไหมครับว่าง่ายมากๆสำหรับใครที่อยากจะเลี้ยงน้องปอมนะครับเป็นเรื่องที่ง่ายมากๆอุปกรณ์เรามีแค่นี้ใช้ได้จนโตเลยส่วนการอาบน้ำนะครับก็ 1-2 สัปดาห์ครั้งน้องหมาเป็นสายพันธุ์ที่เลี้ยงในบ้านอยู่แล้วและจะบอกว่าสุนัขสายพันธุ์ปอมนะครับไม่ใช่เป็นสุนัขที่มีกลิ่นตัวกลิ่นเหม็นกลิ่นแรงในตัวขนไม่ได้เหนียวเหนอะหนะดังนั้นการดูแลค่อนข้างง่ายหลายคนถามว่าขนเยอะแบบนี้กังวลจังเลยว่าบ้านจะมีขนลอยออกมานะครับผมขนไม่ได้หลุดร่วงขนาดนั้นนะครับน้องปอมนะและขนเป็นเส้นที่ค่อนข้างใหญ่การที่เราไม่หวีขนขนที่เสียและหลุดร่วงจะเกาะที่ตัวครับไม่ได้หลุดร่วงลงมาได้เลยเพราะสุนัขสายพันธุ์ปอมเมอเรเนียนเป็นสุนัขสายพันธุ์ที่มีขน2ชั้นนะครับอย่าลืมนะครับเป็นสายพันธุ์ที่มีขน2ชั้นชั้นในนะครับถ้าเราไม่หวีไม่สางออกมาขนมันจะติดที่ตัวเรียกว่าสังกะตังเนาะแต่ถ้าเป็นสายพันธุ์ที่เหมือนเส้นผมเราอันนี้ร่วงแล้วหลุดได้เลยเพราะว่าไม่มีตัวมาพยุงตัวค้ำเพราะว่าเป็นขนชั้นเดียวนะครับ โอเคเห็นไหมครับง่ายมากเวลาเลี้ยงน้องปอมส่วนขวดน้ำให้กินน้ำจากขวดเท่านั้นนะครับที่นี่เราจะสอนให้กินน้ำจากขวดนะครับผมเพื่อ 1 ความสะอาด 2 ไม่เลอะเทอะด้วยแต่ถ้าใครนะครับไปข้างนอกเนาะอยากจะให้น้องดื่มน้ำก็มีตัวช่วยตัวนี้นะครับเป็นขวดน้ำแบบนี้ให้น้องกดแล้วให้น้องเลียแบบนี้ได้เวลาเราพาไปเที่ยวข้างนอกซึ่งแนะนำว่าอายุ 4 เดือนขึ้นไปนะครับวัคซีนครบแล้วถึงพาน้องไปเที่ยวข้างนอกได้ก็มีไอ้เจ้าขวดน้ำตัวนี้นะครับช่วยได้เยอะเลยนะครับเวลาน้องร้อนน้องเหนื่อยก็กดปุ๊บให้น้องเลียดื่มน้ำได้เลยนะครับก็สะอาดได้เช่นกันเนาะแล้วก็สะดวกสบายกับคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปที่สำหรับมือใหม่จริงๆนะอยากจะแนะนำเลยครับว่าต้องเตรียมอะไรบ้างและยุ่งยากไหมอุปกรณ์ต้องเยอะไหมและเป็นคลิปที่ทำความเข้าใจเกี่ยวกับสุนัขสายพันธุ์ปอมด้วย
Na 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 na.
ครับผมสำหรับหลายท่านนะครับกำลังมีข้อสงสัยว่าสุนัขสายพันธุ์ปอมเมอเรเนียนเลี้ยงกับสายพันธุ์อื่นได้หรือเปล่าและสายพันธุ์ไหนบ้างที่จะเลี้ยงกับน้องปอมได้และแน่นอนครับสำหรับที่ฟาร์มของเราเห็นไหมครับบีชองฟีเซ่ก็อยู่ตรงนี้แล้วก็สามารถอยู่คู่กับน้องปอมได้นะครับเป็นสุนัขสายพันธุ์เล็กเช่นกันและอีกอย่างหนึ่งนะครับนอกจากสายพันธุ์เล็กแบบนี้นะครับยอร์กเชียร์มัลทีสนะครับแม้กระทั่งเฟรนช์บูลด็อกก็สามารถเลี้ยงกับสายพันธุ์นี้ได้นะครับลูกค้าของเราหลายๆท่านก็เลี้ยงแบบโอ้โหหลากหลายสายพันธุ์น่ารักแบบนี้อย่างเช่นมีปอมขาวก็อยากเลี้ยงบิชองสีขาวนะครับผมเลี้ยงกับน้องปอมสีขาวสีส้มได้เหมือนกันนะครับสายพันธุ์เล็กก็อยู่กันแบบนี้ง่ายๆนะครับคนหนึ่งสามารถเลี้ยงน้องได้ถึง20ตัวอย่างที่บอกไปนะครับเป็นเรื่องที่ง่ายมากๆและเด็กๆก็จะอยู่ด้วยกันอย่างนี้แล้วก็ เพศผู้เลี้ยงกับเพศผู้ได้นะครับ ไม่ต้องกังวลนะครับเขาไม่กัดกันหรือเป็นสายพันธุ์ที่ทำร้ายกันนะครับ น้องๆสายพันธุ์เล็กเนี่ยเขาอยู่ด้วยกันได้อย่างน่ารักมากๆนะครับ เห็นไหมนี่วันนี้ก็พามาทั้งน้องบิชองฟิเซ่แล้วก็แก๊งน้องปอมสุดหล่อแบบนี้โอ้โหดมกันใหญ่เลยไหนดูสิครับไหนดูสิครับทักทายทางบ้านหน่อย มีความน่ารักแบบนี้นะครับครับผมและง่ายมากๆสำหรับใครที่อยากจะพาน้องไปเดินห้างนะครับรถเข็น1คันเนี่ยน้องสามารถอยู่ด้วยกันได้ถึง 3 ตัวได้เลยนะครับสบายๆเลยนะครับเพราะเป็นสุนัขสายพันธุ์เล็กเขาอยู่ด้วยกันได้แบบนี้จุ๊บๆแบบนี้ไปด้วยกันได้ทุกที่เลยนะครับวันนี้ก็ใครอยากพาน้องไปเที่ยวห้างอะไรเงี้ยเป็นเรื่องที่ง่ายมากๆสำหรับในยุคสมัยนี้นะครับสำหรับโรงแรมหลาย ๆ ที่นะครับก็ต้อนรับน้องๆสี่ขาที่เป็นสายพันธุ์เล็กแบบนี้นะครับแทบจะทุกโรงแรมเลยนะครับในยุคสมัยนี้คุณพ่อคุณแม่ก็สามารถพาลูกๆไปเที่ยวได้ด้วยในทุกที่เลยนะครับจะบอกว่าสายพันธุ์เล็กแบบนี้เลี้ยงง่ายพกพาง่ายเดินทางสะดวกนะครับใครที่อยากจะมีลูกๆเป็นสี่ขาตัวน้อยน้ำหนักไม่ได้เยอะนะครับตัวเบาแบบนี้พกพาไปได้ทุกที่เลยครับน่ารักมากๆทั้งน้องปอมแล้วก็บิชองนะครับผมสำหรับที่ฟาร์มของเรานะครับมีสายพันธุ์ทั้งหมดเนี่ยมีทั้ง1ปอมเมอเรเนียน2บิชองฟิเซ่ครับผม3นะครับยอร์กเชียร์เทเรีย4นะครับผมมีมัลทีสด้วย 5 มีเฟรนช์บูลด็อกด้วยนะครับใครที่อยากมาชมน้องๆนะครับมีหลากหลายสายพันธุ์ที่สามารถเลี้ยงด้วยกันได้ ซึ่งที่นี่เราทำให้ดูแล้วนะครับว่าสามารถอยู่ด้วยกันได้นะครับ ก็ใครอยากมาชมน้องๆนะครับลาดพร้าว 101 ซอย 46 สำหรับสาขากรุงเทพนะครับ ส่วนสาขานครปฐมนะครับผมก็มีเช่นกันนะครับ ก็สามารถทักไปที่ช่องทางด้านล่างนี้นะครับไปชมที่นั่นได้จะบอกว่านครปฐมพื้นที่กว้างใหญ่มาก และใครที่ไปคุ้มค่าสุดๆครับคุณจะได้ไปดื่มด่ำกับธรรมชาติความสวยงาม และเจอสัตว์เลี้ยงหลายชนิดมาก ไม่ใช่แค่น้องหมานะครับ ถ้าอยากจะรู้ก็นัดเข้าไปดูกันนะครับผมวันนี้ลากันไปแล้วกับเจ้าสี่ขาสุดแสนจะน่ารักทั้ง 3 คนนี้ครับ วันนี้ลากันไปแล้วสวัสดีครับ บ๊ายบาย
Na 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 na. มือใหม่ต้องดูคลิปสาระดีๆนะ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 